มานะครับวันนี้พามาร้าน GundamSmith นะฮะก็ผมเห็นในเพจเขาลงสีใหม่นะครับเป็นสีที่ผมอยากลองใช้มากปกติเนี่ยผมเริ่มทำงานพวกทำสีกันดั้มเนี่ยผมเริ่มจากพวกสี airbrush ใช่ไหมผมก็เลยไม่ได้ศึกษาเรื่องสีทาสักเท่าไหร่พอดีของเขาเข้ามันก็ใกล้บ้านด้วยก็เลยพามาดูนะครับเป็นสี VALLEJO หรือ VALLEJO นะอันนี้มันเป็นสี2แบบนะอันนี้ไว้สำหรับอะไรนะฝั่งนี้
อันนี้สำหรับเกมครับเกม
สำหรับเกม
tabletop ก็พวก Warhammer หรืออะไรก็ได้ที่ทรงๆนั้น ใช้ทาได้สีมันก็จะสดหน่อย
แล้วทางนี้เป็นสีสำหรับ
Mesh ครับก็คือทำหุ่นส่วนเขาก็จะใช้คำว่าเรียกกันว่าเป็นสีทำกันดั้มละกันเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็เล่นกันดั้มกัน
สีทางกัน อ๋อมันจะมีแบบสองโทนสองแบบใช่ไหม
ใช่ครับแต่ที่จริงมีเยอะกว่านั้นแต่ว่าหลักๆที่ตลาดเล่นกันใช้กันใหญ่ๆมากๆก็จะมีโซนพวกสีกันดั้มกับสีเกม
อ๋อ อ่า ก็ร้านเราขายเป็นพวกกันดั้มเนอะแล้วก็เอาสีพวกกันดั้มมาอันนั้นเป็นพวกบอร์ดเกมเหรอพวกตัวเล็กๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่เป็นตัวเล็ก
อ๋อเดี๋ยวพี่ขอทางนี้ก่อนละกัน
ๆอ๋อได้ครับ
ทางนี้ไอ้สีพวกเนี้ยโอ้โหสีสดมากโอ้ไม่อยากจะนับเลยคือมันสีมันเยอะมากนะสีที่แบบโดนๆเลยที่ผมชอบเนี่ยคือสีแดงผมชอบสีแดงสองสีนี้คือมันโดดเด้งมากอ่ะเนี่ยสองสีเนี้ยสวยสีแดงสวยนะครับแล้วก็เป็นพวกสีสะท้อนแสงไหมใช่ป่ะไอ้พวกนี้สีสะท้อนแสง
ใช่ครับเป็นตัวสะท้อนแสง
เขาจะไล่เป็นเฉดมาเลยใช่ไหมแบบ
ใช่ครับ
ยังไงนะเวลาไอ้นี่มันขวดแบบเก่าเหรอหรือแบบใหม่
อันนี้ขวดใหม่เลยครับขวดแบบใหม่
ขวดต่างกัน อ๋อแบบใหม่ใช่ไหม
แต่ถ้าขวดเก่าจะเป็นแบบนี้ครับอันนี้ขวดรุ่นเก่าเลย
อ๋อหยิบมาเทียบอันนี้ขวดรุ่นเก่า
อันนี้ขวดฟ้าๆขุ่นๆแบบเนี้ยรุ่นเก่า
มันต่างกันยังไง
ต่างกันก็คือตรงฝาครับคือถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าเนี่ยทางแบรนด์เขาแจ้งมาว่ามันจะมีปัญหาส่วนใหญ่เลยก็คือถ้าลูกค้าใช้แล้วปิดแน่นเกิน
อืม อืม อืม
แบบหมุนจนมันปีนเกลียว
อืม
ฝาจะแตกปากฝาจะแตกแล้วอากาศจะเข้าสีจะแห้งไว
อืม อืมอืม อืมต้องไม่บีบแรงเกินไปไม่บิดแรงเกินไป
สีจะเสีย ใช่ครับแค่หมุนแล้วตึงตึ๊กเดียวพอ
อ่า
มันก็จะอยู่ได้แต่ถ้าเกิดแต่อันนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วเป็นแบบนี้
อืม อันนี้คือขวดรุ่นใหม่ที่ไม่มีปัญหาได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับก็คืออัปเกรดใหม่สีขวดใสขึ้นเห็นสีได้ชัดขึ้นเนื้อสีได้ชัดขึ้น
อืม อืมอืม อืม อืม
แล้วก็ตรงเนี้ยครับมันก็จะดูได้ว่าสีเนี้ยถูกใช้หรือยัง
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณเปิดปุ๊บ
อืม
ไอเหมือนขวดน้ำอะครับไอตรงเนี้ยแหวนตรงเนี้ยก็จะร่วงออกหลุดออก
อ่า อ๋อ แหวนหายแหวนหายเหมือนขวดน้ำใช่ไหม
ใช่ครับมันก็ยังอยู่กับขวดนั่นแหละแต่เหมือนมันจะแยกออกจากกัน
อ๋อมันจะแยกออกจากคือไอ้นี่ไอ้สีแดงๆนี่คือมันจะไม่ชิดสีดำใช่ไหมคือมันจะแยกออกมาชัดเจนเปิดแล้ว
ใช่ ใช่ครับเราก็จะรู้ว่าสีอันเนี้ยถูกใช้แล้วถ้าเกิดไปเจอไหนที่หน้าร้านแล้วนี้แปลว่าสีเนี้ยเปิดใช้แล้วก็แจ้งร้านได้
อ่า แต่ ขวดแบบเก่าก็ไม่ได้มีปัญหาคือแค่เรารู้วิธีใช้มันใช่ไหมคือเราต้องบิด
ใช่ครับวิธีปิดให้ถูก
บิดให้ถูกก็ไม่มีปัญหาทีนี้โอ้โหสีสวยมากไอ้สีแบบเนี้ย
ใช่อย่าตึง
มันอันนี้ถามในแง่ของคนที่ไม่เคยใช้นะ มันทาแบบในขวดสีนี้พอทาไปสีไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนครับจะน้ำหนักหนักเบาน้ำหนักมือเบาแค่ไหนทามาสียังเหมือนเดิม
อืม อืม อือหืออันนี้นะผมก็ดูเอาที่แบบมองหลังกล้องนะตาเปล่าอันนี้เข้มอันนี้สว่างเหลืองสว่างอันนี้จะขุ่นมาหน่อยนึงถ้าชอบแดงจัดๆก็อันเนี้ย แดงเลือดเลยอันนี้แดงสว่าง เป็นม่วงม่วงสว่างม่วง ม่วงเข้มขึ้นมาหน่อยม่วงแบบติดดำนิดๆคือสีมันสวยนะสีเขาผมดูหลังกล้องนี้สีสวยมากเลยเนี่ยแล้วมีเบอร์นะลองดูใครดูคลิปแล้วชอบสีไหนก็ลองมาสั่งดูร้าน GundamSmith นะอยู่ที่ศาลายา นี่นะครับสีเขียวสีอะไรพวกนี้แต่ผมอธิบายเรื่องการใช้อันที่แดงแดงเดียวกันไหม red
อันนี้แดงเป็นแดง
โลโต้
ink ครับก็คือผมอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าสีแดงอันนี้ กับสีเนี้ยไม่เหมือนกันนะก็คือเรื่องความหนืดของสีไอ้สีเนี้ยหนืดกว่าไอ้สีเนี้ย
มีหนืดอีก
ink คือเป็นเหมือนเป็นหมึกอะครับก็จะ เหลวกว่าดูง่ายๆครับเนี่ยดูการแกว่งของสีไอ้สี ink เนี่ยมันจะแกว่งได้เยอะกว่าเหลวกว่าอันนี้ไม่ค่อยแกว่ง
เหลวกว่า อันนี้ข้นกว่าหน่อย
ใช่ครับมันก็จะเอาไปใช้ได้ในหลายรูปแบบก็คืออาจจะเอาไปตัดเส้นรอยเลือดรอยเลือดแต่เนี้ยก็คือจะใช้ทาตามพวกตัวผิวงาน
แล้วก็มีสีเป็น black อันนี้คืออะไรเนี่ย
Black อันนี้
อ๋อเทมผ้าชื่อเป็นอัศวินเลยแบบไว้ทาพวกไอ้เนี่ยอยู่แล้วใช่ไหมบอร์ดเกมอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ไว้ทาพวก tempera ได้ใช่ครับทาบอร์ดเกม
อ๋อชื่อเขาจะบอกเลยอันนี้เพิ่งสังเกตมันจะมีชื่อบอกเลย
ใช่ครับ
นี่สีส้มสีอะไรพวกนี้แต่เราไม่ได้เล่นบอร์ดเกมมาเราพวกทาหุ่นใช่ไหมแต่สีมันสวยอ่ะดูดิสีนี้สวยมาก
ใช่ ใช่
เนี่ย
แล้วอูสีเขาเยอะมากนะมีเป็นเขาอันนี้เขาบอกมานะว่าเขามีเป็นหมื่น SKU เลยเป็นหมื่นหมื่นชิ้นนี่แค่ส่วนหนึ่งยังมีอีก
อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง GundamSmith จะขายแต่สีละ
<laughs> ก็จะมีแต่สีละ
สี พวกสีอุปกรณ์ทำสีทุกอะไรเต็มครึ่งร้านแล้วเนี่ยประมาณนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งอันเนี้ยที่จะมาดูวันนี้เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันเป็นสำหรับอะไรนะ
ทำกันดั้มทำหุ่น
ทำกันดั้มทาหุ่นมันจะเป็นโทนสีสำหรับเหมาะกับพวกทำหุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำพวกกันดั้มพวกพลาสติกโมเดลก็ผมขอดูสีที่มันเป็นสีเงินพวก
ใช่
สีเงิน
สีโทนเงินเงินเนาะโทนแบบ metallic เหล็กๆเนาะ
โทนเงินเงิน อะไรอย่างนั้นหน่อย
แล้วก็อันนี้ แล้วก็ bronze copper bronze steel light steel เยอะมากครับ
ตายละ <laughs> เยอะละเยอะละ
เนี่ยหนุ่มหยิบ <laughs> ประมาณนี้
มาดูทีละขวดเลยเอามานำเหนือก่อน
เอามานำเหนือก่อนนะ
สีเงิน
สีเงิน
อันนี้อะไร
อันนี้ steel กับ light steel ครับก็คือมันจะออกเป็นตีเป็น silver ได้แหละแต่ว่ามันก็อาจจะติด
อืม
ดำๆบ้างเล็กน้อยแต่เขาก็ไล่เฉดมา
อืม อืม
อันนี้คืออันผมไล่เฉดจากสว่างก่อนนะ
อืม
light steel คือสว่างสุดมันจะเหมือนสีเงินเลยเห็นไหมครับแต่ว่ามันขวดมันขุ่นหน่อยนะในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัด
อืม อืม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 
แล้วก็ steel ก็คือจะมืดลงมาอีก dark steel ก็คือติดมืดติดดำ
อืม อืมพวกนี้ทาได้
พวกนี้ทาได้
พ่นก็ได้
คนก็ได้แต่ว่าถ้าทาเนี่ยคือผสมน้ำได้
อืม
หรือจะผสมทินเนอร์ก็ได้อันนี้ไม่ติด
เอ๊ะถ้าเกิด ผสมน้ำพ่นได้ไหม
ไม่ควรครับเพราะว่า
ไม่ควรใช่ไหม
บ้านเราไม่รู้ว่าในน้ำมีอะไรบ้างถ้าเกิดเป็นต่างประเทศอะน้ำเขากรองดีกว่าก็คือสะอาดกว่าแต่ถ้าเกิดเราเอาน้ำผสมเพื่อพ่น
อ่า อ่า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 
airbrush อะมันจะเหนื่อยตรงล้างนั่นแหละคือมันพ่นได้นะแต่มันจะเหนื่อยตอนล้าง
อืมอืมอืม อืมแล้วปกติใช้อะไรใช้เป็นทินเนอร์ของเขา
ทินเนอร์ของเขาตัวนี้ครับ
นี่จะมีทินเนอร์สำหรับการพ่น airbrush
ใช่สัดส่วนก็คือถ้าเป็นสีของ
อืม
Mage Color เนี่ยเป็น4ต่อ1ก็คือนับเป็นหยดแล้วกัน
อ่าอ่า อ่า
ก็คือใน5หยดเนี่ยสี 4หยดทินเนอร์1หยด
อ่า อ่า อ่าขออีกรอบใน5หยดเลยนะสูตร
ใน5 หยดนะครับสูตรเป็น4ต่อ1ก็คือสี4หยด
อ่า อืม
แล้วก็ทินเนอร์ขวดนี้
อืม
1หยด
อืมนี่บอกสูตรแล้วนะ
ใช่ครับแล้วก็อันนี้ก็คือไปกะสัดส่วนกันเองแต่อันนี้คือตามที่แบรนด์แจ้ง
อ่า อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นขออนุญาตเป็น
อัน อ่า
สีจากเกม
ครับ
คือเป็น3ต่อ2 ก็คือสี3ทินเนอร์2
3 ต่อ 2 อ๋อสูตรต่างกัน
สูตรต่างกันครับ
อ๋อ
เพราะว่าสีตรงนู้นเขาจะเหลวกว่าอันนี้จะหนืดกว่า
อ๋ออันนั้นเหลวกว่าเพราะว่าสูตรต่างกันเพราะว่าทางนู้นทางนี้นะเหลวกว่าใช่ไหมทางนี้จะหนืดกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ต่างกันอย่างนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้สีเงินมาแล้วแล้วก็มีสีอะไรอีกนะ
มีสี copper สีทอง
copper นี่คือสีออกทองแดงใช่ไหม
ทองแดงนี่ครับ
ทองแดงประมาณนี้ นี่นะครับแล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็มีบอนซ์
บอนซ์นี่
แล้วก็มีโกครับ
อันนี้คือสีที่สำหรับเหมาะสำหรับทำหุ่นทำโครงทำอะไรที่มันเป็นเหล็กๆอะไรพวกนี้
กันเมทัลใช่ครับ ใช่เอาไปทาได้
เนี่ยประมาณนี้
ใช่ถ้าจะทำตาเนี่ยครับ
ทำตานี่เป็นพวกสีสะท้อนแสงเรืองแสงใช่ไหมมีอยู่ 4แบบสี
สะท้อนแสง blacklight ใช่ครับ สีแบบใช่ครับ
ใช่ไหมเป็น green เป็นอะไรอะ
green orange magenta green ครับ yellow
magenta magenta นี่อะไร
magenta มันจะออกชมพูชมพูแดงๆอ่ะ
นี่ประมาณนี้ นี่นะฮะแล้วก็อ่ะชั้นนี้มันเป็นสีอะไรสีโทนเลย
ชั้นนี้สีโทนพวก
ออก
น้ำทะเลเขียวน้ำทะเล turquoise green ถ้าทำพวก
อ๋อ deep green
งานจิมหรือว่าไอ้โต๊ะที่ต้องใช้ตัวเขียวอะครับ range เนี้ยได้เลยได้หมดอันนี้ก็จะสีทหารลูกค้าก็จะนิยมใช้กันเพราะว่ามันเหมือน นะสีทหารเลยอะพวกเขียวขี้ม้า
อันนี้เอ๊ะทำไมอันนี้สีมันหมดกว่าชาวบ้านขายดีเหรอ
มัน สีขาวครับ pure white ยังไงต้องใช้อยู่แล้วกันดั้ม
สีขาว อ๋อแม่สี
และสีตัวกันดั้ม
<laughs> แม่สี ตัวหลักใช่ไหมแล้วก็เป็น white grey เป็นอะไรเนี้ยสีทางเนี้ยผมสังเกตนะสีทางเนี้ยสีมันจะไม่เข้มเท่าฝั่งนู้น
ใช่
ฝั่งนู้นสีจะออกเข้มๆงั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่เขาจะทาแล้วมันจะดูแบบอาจจะดู matte matte เป็นแบบด้านๆว่าเพราะว่าตัวสีหุ่นอะเนาะก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ตัวกันสีส่วนใหญ่เนี่ยมาของอันเนี้ยคือเขาก็จะพยายามอิงสีจากกันดั้มให้มากที่สุดนะครับอย่างเนี้ย SZ ก็คือสีตัวซาซาบิแหละแต่เขาใช้ชื่อซาซาบิไม่ได้ก็ SZ มาหรืออย่างสีกันดั้มไททันทิทานอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ก็ใช้เป็นทิทันบูอะไรมาเงี้ยครับซึ่งเขาพยายามอิงมา แล้วก็ที่จะแนะนำเด็ดๆของเขาคือเขาจะมี weathering สี weathering ให้เลยด้วย
เป็นสี weathering
ใช่ครับลองสังเกตดูดีๆครับเวลาไปซื้อมาซื้อร้านนี้หรือจะไปซื้อที่ไหนเนี่ยขวดเขาจะมีบอกเลยครับว่าเนี้ยเป็นสี weathering นะอย่าเอาไปใช้ผิดอย่าเอาไปใช้ทานะทา weathering ได้
มันทายไง weathering นี่คือวิธีใช้
weathering ก็พวก ทาตามขอบว่าเราอยากจะให้ตัวเนี้ยอันนี้มันเป็นสีสนิมใช่ไหมครับเนี่ย light rust wash อย่างเงี้ยครับก็คือทาตามขอบว่าจุดไหนเราอยากให้เป็นสนิมเราก็ใช้สีนี้ทาได้แล้วก็ถ้าเราอยากให้สีตัวผลงานเนี่ยมีมิติมากขึ้นใช้นี้เพิ่มได้ครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ clipping ครับคือเป็นน้ำยาที่ทำให้สีแตก เราอยากทำให้สีแตกแบบนี้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อนี่
ขึ้นมาได้เนี่ยแตกๆอย่างเงี้ยเป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยครับ
ก็เหมือนสีลอกใช่ไหมคล้ายๆสีลอกหรือว่าสนิมขึ้นกินสีอะไรพวกนี้ feel ประมาณนั้น
สีลอกใช่ครับ ใช่ครับ สีปริออกมาเนี่ยใช้ตัว clipping อันเนี้ยทาทับได้อันนี้ใช้สำหรับทาเท่านั้นนะครับ
สำหรับทา
ใช่ครับก็คือทำสีเสร็จเราอยากให้สีจุดนั้นแตกมีลายงาอันนี้ป้าย
สีพวกเนี้ยราคาเท่าไหร่ต่อขวด
115 บาทครับทั้งหมดเลย
อันนี้ด้วยป่ะ
ใช่ครับทั้งหมดเลยใช่ครับ
ทินเนอร์ด้วยทินเนอร์อ๋อเนี่ยทั้งหมด 115 บาทนี่ประมาณนี้นะครับ
115
ก็พามาดูโอ้ยมันเป็นสีที่น่าทดลองใช้นะ
ใช่ครับลูกเล่นเยอะมาก
อันนี้ ลูกเล่นเยอะ แล้วก็ เราเก็บงานเล็กๆน้อยๆได้ดีกว่ามานั่งบังพ่นนะบางจุดมานั่งบังพ่นทีละจุดจุดเล็กๆเนี้ยนะมันมานั่งบังพ่นเสียเวลา
ใช่ครับเหนื่อยมากเปลืองด้วย
ใช้ตัวพวกนี้เป็นแต้มๆแต่ว่าต้องทดลองใช้ดูก่อน อย่างผมมองตอนเนี้ยคือฝั่งเนี้ยสีมันจะอ่อนกว่าฝั่งนู้น ฝั่งนู้นสีแบบจะดูแบบเข้มๆแบบการ์ตูนการ์ตูนมากไอ้
ใช่ครับสดมาก
โทนสีของเขาเนี่ยสดมากเนี่ยเห็นชัดเจนเลยสดมาก แล้วแต่ชอบมันใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมใช้ทาได้เหมือนกันก็
ใช้ได้เหมือนกันครับใช้ทาได้เหมือนกัน
มาลองดูนะตอนนี้GundamSmith เป็นครึ่งหนึ่งเป็นสีแล้ว
เป็นสีแล้ว
<laughs> ใครอยู่โซนนี้
สีอุปกรณ์ มีหมด
ใครอยู่โซนนี้มาถามได้เพราะว่าอย่างพวกสีพวกเนี้ยบางทีเราซื้อออนไลน์คนมือใหม่ซื้อออนไลน์มันลองผิดลองถูกนะเดี๋ยวเสียเวลามาปรึกษาเจ้าของใช่
ใช่ แล้วเสี่ยง ครับผมแล้วก็เสี่ยงสีแตกด้วยเคยส่งไปแล้วสีแตก
ใช่ มาปรึกษาได้เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงแมคโครเนี่ยแมคโครตรงเขาเรียกแมคโครอะไรเนี่ย
แมคโครสายห้าครับสาย
ศาลายา สายห้าใช่ไหมเนี่ยเลี้ยวมาตรงเนี้ยตรงนี้ทางรถไฟนี่
ยา
เนี่ยมาได้เลยครับอยู่ใกล้ๆอยู่โซนศาลายาอยู่โซนมหิดลเนี่ยเด็กมหิดลมาเยอะร้านเนี้ยนี่ประมาณนี้นะครับก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับมีอะไรก็มาสอบถามเจ้าของร้านได้ให้ข้อมูลได้โอเคครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่ครับผลประกอบการวันนี้เป็นสีนี้ที่ผมจะเอาไปลองนะเอาไปลองก่อนผมก็ไม่เคยใช้เป็นสีแดงอันนี้ผมชอบแดงสดๆอันนี้มันเป็นแดงเลือดใช่ไหมแดงอ่อนแล้วก็เป็นสีเขียวแล้วก็จะเป็นสีเงินเป็น dark steel เดี๋ยวผลเป็นยังไงเดี๋ยวมารายงานให้ฟังในช่องแล้วกันนี่ประมาณนี้ข้อมูลนะครับในคลิปที่พูดเมื่อกี้อาจจะมีอะไรขาดตกบกพร่องนะไปหาข้อมูลเพิ่มเอานะครับก็ผมก็เริ่มใหม่เหมือนกันในสีพวกนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะโอเค